ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามช่องผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปสนุกๆออกมาอย่างนี้ทุกคนได้ดูอีกเยอะๆเลยนะครับ คือใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเพลงมากๆเลย โอ้ยรักรายการนี้มากจริงครับประทับใจมากๆนะครับประทับใจทุกคนจริงๆแล้ววันนี้การฉลองแชมป์ให้กับหน้ากากข้าวหลามนะครับเป็นโชว์ที่ดีมากๆทุกโอ้ยจบแล้วอ่ะ สวัสดีครับพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับในช่องมีเรื่องแชร์ครับวันนี้เราอยู่ในช่วงของมีเรื่องแชร์ขอรีแอค เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับงานฉลองแชมป์จาก The Mask ลูกไทยนะครับก็เป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าหน้ากากข้าวหลามนะครับนั่นก็คือเบิ้ล ปทุมราชนั่นเองนะครับซึ่งไม่ผิดคาดจริงๆนะครับอย่างที่ทุกคนได้เดาไว้นะครับเพราะจริงๆเสียงเบิ้ลเนี่ยคือเป็นเสียงที่เอกลักษณ์อยู่แล้วครับคือร้องเพลงไงคนก็จำได้จริงๆนะครับและสำหรับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่หน้ากากทุกคนจะได้ร้องร่วมกันเป็นเพลงสุดท้ายนะครับงั้นไม่รอช้านะครับเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับไปกันเลย
กลับสู่ The Mask ลูกไทยนะครับ เราได้ทราบแล้วครับสำหรับโปรเจกต์ลูกไทยแชมป์ของเราคือคุณเบิ้ล ปทุมราช ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เบิ้ลปทุมราช
และตอนนี้จะเป็นเวลาที่เราร่วมฉลองกันครับ กับบทเพลงสุดท้ายของรายการ The Mask Singer ครับ ในบทเพลง กันและกันครับ
โอ้ยเพลงนี้แค่ดนตรีขึ้นมาก็แบบ
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ
โอ้
เธอจะเชื่อไหม
โหขึ้นมาเป็นพี่ทอมเลยอ่ะ
มันนานไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป อยากให้รู้ว่าเพลงรักจะไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่กับเธอคนดีรู้ไหมฉันเขียนยังไง
โอ้โหเสียงพี่ดี
ได้
ขยี้มาก
เธอคงเคยได้ยินเพลงรักมานับร้อยพัน
พี่บอย มาแล้ว พี่บอยกับพี่โอ๊ต
มันอาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ ได้เขียนเพื่อเธอเท่านั้
โอ้ยนนท์
น เธอจะเข้าใจความหมายแล้วใจจะได้มีกัน และกัน
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
โอ้ยพี่จิ๋ว
อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกให้กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
รู้สึกเศร้าอะครับ
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
โอ้ย ต้องคิดถึงรายการ The Mask มากๆแน่ๆเลยอ่ะ
มีความจริงอยู่ในความรัก
อืมน้องแกลนน้องแกลน
มากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย ไม่นาน ก็เพิ่งรู้ เมื่อทุกครั้งที่มีเธอใกล้ ก็ถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่เพราะและซึ้งจากใจ
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง
อือหือ
ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
โอ้ยโดม
อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ลองไปที่ความบอกใน กวี
มาแล้วครับ
ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
อืม อู้แต่เบิ้ลหล่อขึ้นจริงๆอ่ะ
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทา
โอ้
ง
ย คือใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเพลงมากๆเลย
มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
อืม
มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เรา
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือกับทุกหน้ากากที่อยู่บนเวทีนะครับ นี่คือตัวแทนเหล่าหน้ากากจากทุกซีซั่นนะครับ ที่มาร่วมมอบ
โอ้โห
เสียงเพลงร่วมมอบความสุขให้กับพวกคุณนะครับ
พี่กันจะมาพูดแบบจบแล้วอะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับสำหรับผมในฐานะพิธีกรนะครับ ที่ได้ยืนคู่กับพวกคุณบนเวที เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับในฐานะพิธีกรที่ได้ทำงานร่วมกับทีมงานและคณะกรรมการทุกท่านขอเสียงปรบมือกับทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห
หลังจากวันนี้ครับ The Mask จะทำการพักซีซั่นในการค้นหาบุคคลที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะครับ
ฮะ
แต่สำหรับสัปดาห์หน้านะครับ
พักซีซั่น
เราจะพบกับเกมการหลอกครั้งใหม่จากนักร้องหลังกำแพงครับและซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยในรายการร้องข้ามกำแพงครับพฤหัสหน้าวันที่
พักซีซั่นไม่ได้แปลว่าแบบจะจบไปเลยนะเนี่ย
10 กันยายนนะครับ ติดตามกันให้ดีครับ ขาดไม่ได้สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทุกคนจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้เลย ถ้าขาดพวกคุณครับ คนไทยทั้งประเทศเลยครับ ขอเสียงปรบมือกับตัวเองด้วยนะครับ
โอ้ยพี่กันพูดดีมาก
พวกคุณทุกท่านครับ หน้ากากที่บนเวทีในวันนี้และที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะครับ และคณะกรรมการทุกๆท่านครับ เราจะคิดถึงกันตลอดไปจนกว่าพวกเราจะพบกันใหม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ยรักรายการนี้มากจริงครับ
บททางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉั
คือเรารู้สึกว่าแบบเราผูกพันกับรายการนี้มากเลยครับคือแบบ จะบอกว่าเป็นแบบรายการที่ทำให้นักร้องหลายๆคนอ่ะได้กลับขึ้นมาแบบมีชีวิตอีกครั้งจริงๆอะครับ
ที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่งใจ ฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน ให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน ให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉั
ไม่เป็นไรครับไม่รีบร้องไปครับร้องไปเรื่อย
น มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
ๆโอ้ยจบแล้วอ่ะ โอ้จบแล้วจริงๆนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการ The Mask Singer Season ลูกไทยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับ ประทับใจทุกคนจริงๆ แล้ววันนี้การฉลองแชมป์ให้กับหน้ากากข้าวหลามนะครับ เป็นโชว์ที่ดีมากๆทุกโชว์นะครับ จากที่พี่การได้พูดนะครับ ว่าจะเป็นการพักซีซั่นนะครับ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ ว่ารายการ The Mask Singer เนี่ยอาจจะยังไม่จบลงไปก็ได้นะครับ ไว้เดี๋ยวเรารอลุ้นดีกว่านะครับ ว่าในอนาคตเนี่ย The Mask Singer เนี่ยจะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่ายังไงผมว่าทาง Workpoint อะครับไม่น่าจะทิ้งรายการดีๆ อย่างนี้ไปอย่างแน่นอนนะครับ และอีกอย่างว่าแฟนคลับแบบรายการ The Mask เยอะมากแล้วผมเองอย่างเงี้ยก็เป็นแฟนคลับ The Mask มาตั้งแต่ซีซั่น1จนซีซั่นปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นของ The Mask จริงๆนะครับ เอาละครับสำหรับการฉลองแชมป์ให้กับหน้ากากข้าวหลามในซีซั่น The Mask ลูกไทยนะครับ ก็จบอย่างสวยงามและประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับหน้ากากข้าวหลามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ตอนที่เบิ้ลได้พูดถึงความในใจของตัวเองนะครับ ที่เขารักความเป็นไทยรักความเป็นอีสานของเขามากๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมประทับใจในคำพูดของเขาจริง ๆ คือเขาพูดออกมาจากใจจริงๆอ่ะเขาบอกตลอดนะครับว่ายังไงเขาอยากจะทำให้หมอลำเนี่ยอยู่คู่ประเทศไทยไปตลอดนะคือผมฟังประโยคนั้นแล้วแบบมันซึ้งมากๆเลยครับ เอาละครับสำหรับการ react งานฉลองแชมป์ให้กับหน้ากากข้าวหลามในซีซั่น The Mask ลูกไทยก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้ครั้งหน้าจะมา react อะไรอีกอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามช่องมีเรื่องแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ